สวัสดีครับทุกคน สวัสดีฮะ เห็นแผลไหม บนหนวด
พี่ปะ iPhone 4ใช่ เอา iPhone นะ iPhone 4นะ
Where are you right now?
เออกูตั้งไว้
Somewhere in the world. มีไลฟ์ไหมมีครับ เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูที่เพจของ kachanontanun นะครับใน Facebook ครับ You look like a university student. Yes, I am. ไปโดนอะไรมา มีดโกนครับ หนูรออยู่หน้าเวทีค่ะ เจอกันครับ Please speak a little in English. Yeah. You can talk to me in English. น้องไม่มีหูฟังดูได้แต่ภาพ
ก็อะไรนั่นน่ะ
Just you and me. Stream เกมอีกวันไหน นั่นดิ ร้องกี่เพลงพี่กชา3เพลงครับ Can we see we will be in Bangkok next month? Yeah, why not? อยู่ตรงไหนของกรุงเทพไม่ได้อยู่ในกรุงเทพครับ How are you today? I'm good. Will there be be my boyfriend free? I have no idea. วันนี้ร้องเพลงไปหรือยังยังครับ How is your day going? Everything is gonna be good. Thank you. What is your favorite color? Maybe blue. ตอนร้องจะมีไลฟ์มีครับในเพจของ kachanontanunครับ Facebook เพจ kachanontanunครับ เกมต้องแมวส้มใช่ ชื่อเกมอะไร Stray ป่ะ ผมอะซื้อมาละ แต่ผมยังไม่ว่างมา stream อยากจะเก็บไว้ stream อยู่ครับ How many languages do you speak? Maybe two, Thai and English. วันก่อนสเปรย์ผมดำใช่ครับ ไปทวิตกล่อง Well, you read my comment? Yeah, why not? น้องมาร์คร้องเพลงมิคชาด้วยเห็นแล้วครับ สุดยอด ลายเสื้อใกล้มากแล้วครับ Can you smile for me? ดมอะไร อย่าดมครับ What color do you dye your hair next? Maybe dark brown. พี่กระชาไลฟ์นานยังเพิ่งมาครับ Please sing Bad Buddy series. Maybe next time. Oh, that's fox ring is so cute. Thank you. Enjoy your day. น้องยาดมแบมแบมใช่ใช่ครับ Hello from Mexico. Kasha, I love you so much. Hey, hello there. ดีใจกับเราหน่อย เราหายปวดข้อมือแล้ว ยินดีด้วยครับ ก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ เมนเทนต่อไป ซีรีส์ใหม่เป็นคนดีไหม อะไรคือดีไม่ดีอ่ะ ขอกำลังใจหน่อยทำงานวันศุกร์สู้ๆครับ เราต้องเผชิญกับรถติดอีกวันนี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ Where's your member? I don't know. Today I'm alone. รอข้างนอกนะคะได้เลย ดูหน้าก็รู้ว่าคนดี ทำไมต้องดมยาดมมันหอมดีอ่ะ ไม่ได้ติดนะ ซีรีส์ใหม่กระชามีนางเอกคู่ไหม จะได้เตรียมอิจฉา เป็นนายเอกแทนได้ไหม โอ้ ขอกำลังใจไปแก้คณิตหน่อยค่ะ สู้ๆครับเผื่อเราด้วยทำเผื่อเราด้วยว่าเราคงทำไม่ได้ อวยพรวันแต่งงานหน่อยค่ะใกล้แต่งแล้ว ขอให้มีความสุขมากๆนะครับขอให้ เขาเรียกว่ายังไงมีความสุขขอให้มีแบบอนาคตที่สดใส อะไรประมาณนั้นครับ Have you toured Mexico? Not. Never. But maybe in the future. นโมนโม love you love you เชยขอกำลังใจด้วยพี่ประชา สอบวันจันทร์ครับ อ่านหนังสือเยอะๆครับแล้วก็พักผ่อนเยอะๆครับ How Thor's Love and Thunder. <sighs> For me, that's the good one movie for free time, in my opinion. Can you say Mabuhay? บางบอนน้ำท่วมไหม วันก่อนนะท่วมนะ พี่คชาจะไปถ่ายร้องข้ามกำแพงกับพี่เต๋าเหรอครับ ไม่เห็นรู้เรื่องเลยครับ Are you wearing the fox ring? Yep. ขอกำลังใจกาแฟวันที่สองหน่อยปวดหัวมาก อาจจะแล้วแต่คน เต๋าบอกเต๋ามั่วเปล่า ซิวหรือสักไฝใหม่ มีโกนหนวดครับ บาท นักร้องมีใครบ้างวันนี้พาทัวร์หน่อยถามจริง โอล่ะ หนูรอพี่อยู่นะคะเดี๋ยวไปเจอกันครับ เอ็นดูมีดโกน มีสีผมที่คิดว่าจะทำไหม ไม่ได้คิดเลยครับ มีดคมมาก Have you eat already? Yep. <sighs> For lunch. มีเวิร์กช็อปไหม Nice earrings. Thank you. ฟิลเหมือนนั่งอยู่ในห้องพักครู ทำไมถึงมาโรงเรียนสาย เคยมีเพื่อนโกนให้ไหม ไม่มีครับ Have you eaten? Yep. คชาทำสีอะไรก็รอดครับ ไม่เสมอไปไม่จริง พี่มีซีรีส์กี่เรื่อง อีกหนึ่งเรื่องครับ ใครที่รอแบบเสื้องานแคทอยู่รออีกแป๊บหนึ่งนะครับ อีกไม่นานครับ เดี๋ยวจะออกมาให้ทุกคนได้ดูแล้วก็น่าจะมี pre-order ล่วงหน้าใช่ไหม Love you and your music. Thank you. อยากให้ทำชมพูแบบทะเลไม่เอาแล้วพักก่อนเคยทำไปแล้วครับเมื่อนานมาแล้ว พี่คชาไม่เพลงในงานแคทด้วยเหรอ น่าจะไม่ใช่ปีนี้ครับผม Should I paint my nail with a glitter pink or purple? Maybe purple. ใกล้ถ่ายรับปริญญายังใจเย็นเดี๋ยวหาวันให้ความจริง ผมมีชุดอยู่บ้านแล้วแหละผมก็เพิ่งรู้ มีชุดอยู่บ้านได้ใบจบแล้วใช่ไหม ได้มาอยู่บ้านหมดแล้วแต่ผมไม่รู้เรื่องเลย อาจารย์สอนวิชาอะไร ขอให้เสื้อ ไม่ใช่สีขาวได้ไหมมันเหลืองง่ายอ่ะ อ๋อมันมีหลายสีแอบถามนี่ว่า เอาคุยไปถ่ายด้วยได้ไหมน่าจะได้วิชารักบอกเข้าไป พี่ชาสอนศาสตร์มืดแหละ สวัสดีครับคุณโตพฤกษ์ เรียกชื่อจริงด้วยนะพี่เบ้ โดดเรียนมาดูไลฟ์ไปเรียนไปกลับไปเรียนกันนะค่อยมาดู พี่ครับพี่อ่านไลน์หนูแล้วไม่ตอบขอโทษครับบอสขอโทษอย่างแรงเลย ผม ทำอะไรไม่ทันแล้วเท่าที่รู้ตอนนี้คือต้องทำใจ ตารางผมแบบ อาจารย์ตื่นเต็มที่แล้วเนาะคะ แค่ยังค่ะ พี่เบแต่งตัวทำผมให้พี่คชาดีมากค่ะ บอสทวงงานเหรอ พี่คชาขึ้นร้องกี่โมงไม่รู้เลยครับคิวสุดท้ายมั้ง ดีใจพี่คชาไม่ว่างตารางงานเยอะ วันนี้ไม่แน่ใจว่าตารางงานเยอะเพราะงานเยอะหรือว่ากูจัดสรรไม่ดีวะ ไปนอนต่อบนเวทีกูกินกาแฟมาแล้วกินแล้วครับผม พี่เบมาด้วยไหม ทรงละเพลงไปเลยใจเย็น I want to confess that I am a fan of your eyes. They are very beautiful like you. ทวงงานไม่ได้แล้วคุณคชาเขาเป็นท่านประธานบริษัท บอกเดี๋ยวผมทักไปขอผมเคลียร์งานก่อนผมทำอะไรไม่ทันจริงๆ I miss T-Rex ทักทายฉันหน่อยฉันชื่อทายา Hello ทายา คชา Entertainment เหรอฮะ มันของน้องบิวกินใช่ไหมที่เป็นบิวกิน Entertainment
พีเอนเตอร์เทนเมนต์
เอาเรื่องอ่ะอย่างโหดอ่ะ ประธานบริษัทรับพนักงานไหมฮะรอก่อนนะ เดี๋ยวมานะ สวัสดีครับ พี่เยมาแล้ว เดี๋ยวเจอกันบนเวทีนะครับผมไปละ เจอกันบนเวทีนะครับเดี๋ยวไลฟ์ให้ดูครับทางFacebook Channel ของ kachanontanun นะครับ ไปละบ๊ายบายเสีย สวัสดีครับสวัสดีครับเดินทางดีๆครับ